หากคุณคิดว่าแล็ปท็อปพกพาที่เบาแล้วก็เบาแค่ไหนก็รอดูผลงานครั้งนี้ของ Fujitsu กันก่อน Fujitsu FMV UX-K3 มาพร้อมน้ำหนักเพียง หกร้อยสามสิบสี่ กรัม ซึ่งอาจทำให้คุณตกใจว่าแล็ปท็อปขนาด สิบสี่ นิ้วสามารถเบาได้ถึงระดับนี้จริง หรือไม่แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำหนักเท่านั้นมันคือการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างเทคโนโลยีและวัสดุที่ทั้งเบาและทนทานทำให้ FMV UX-K3 ไม่เพียงแค่เบาแต่ยังแข็งแรงพอที่จะใช้งานได้อย่างมั่นใจ ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางและนี่คือส่วนที่สุดยอด มันมีขนาดเพียง สิบเจ็ดจุดหก มิลลิเมตร แต่ยังคงรักษาความแข็งแรงไว้อ่อย ห้างสมบูรณ์ซึ่งอาจทำให้หลายคนเกิดคำถามว่า Fujitsu ทำได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่วัสดุพิเศษที่ผสมผสานระหว่างคาร์บอนและแมกนีเซียมลิเธียมอลลอยที่ทำให้เครื่องเบาแต่ไม่เสียที่ด้านความแข็งแรง แต่นี่เป็นแค่เริ่มต้นเท่านั้นภายใน FMV UX-K3 มาพร้อมกับ Intel Core Ultra เจ็ด สองห้าห้า ยู ที่มี สอง คอประสิทธิภาพและ สิบ คอประหยัดพลังงานความเร็วสูงสุดถึง สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้ใช้จะตกใจกับประสิทธิภาพที่ไม่เพียงพอที่จะรองรับงานเอกสาร แต่ยังสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์และทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างราบรื่นหน้าจอ ไอ พี เอส สิบสี่ นิ้วของมันก็ไม่น้อยหน้า เพราะมีความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด สองศูนย์ศูนย์ พิกเซล อัตราส่วน สิบหกนาฬิกาสิบนาที และความสว่างสูงสุด สี่ร้อย นิตส์ที่ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในอาคารและกลางแจ้ง และนี่คือส่วนที่น่า สนใจ แม้แบตเตอรี่จะมีขนาดเพียง สามสิบเอ็ด ดับเบิลยู เอช แต่ Fujitsu กล้ากล่าวว่าสามารถเล่นวิดีโอได้ถึง เจ็ด ชั่วโมง ซึ่งอาจทำให้หลายคนเกิดคำถามว่าจริงหรือไม่ แต่ด้วยเทคโนโลยีการบริหารจัดการพลังงานที่มีประสิทธิภาพมันเป็นไปได้จริง และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการเชื่อมต่อที่ครบครันไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ พอร์ต ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ Ethernet ช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร และ microSD Card Reader ที่ทำให้ FMV UX-K3 เป็นแล็ปท็อปที่พร้อมใช้งานทุกสถานการณ์ แต่คำถามสำคัญคือราคาที่ สองแสนแปดหมื่นสองร้อยแปดสิบ เยน ประมาณ หกหมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท นั้นมูลค่ากับสิ่งที่คุณได้รับหรือไม่ และว่ามันจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ใช้ทั่วไปหรือไม่ การตอบคำถามเหล่านี้อาจจะต้องรอจากการใช้งานจริง แต่หนึ่งที่แน่คือ Fujitsu FMV UX-K3 ได้กำหนดมาตรฐานที่ใหม่สำหรับแล็ปท็อปพกพา และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจอย่างมาก